ไม่มีสักหน่อสักแหลง
สวัสดีจ้ามื้อนี้ ยายป้องสิพามาหาหน่อไม้ ไปแกงกินสวย มาเบิ่งว่าสิได้จักหน่อบ่ แล้วว่าหน่อไม้เราปลูกไว้หลายอยู่ปลายนาว่ามัน เจ้ามาลักเอาเบิดละติ โอ้ยแม่ใส่โอ้ย มื่นคือมื่นแท้
เอากระลงเด้
ไหนหน่อไม้เจ้า
บ่มีจักหน่อ
โอ้ย สิได้กินบ่นี่หน่อไม้นี่ ไหนเบิ่ง
เว้ยบ่เห็นจักหน่อดอก ตั้งแต่มันแรงอยู่วะ
ใส่หน่อไม้
บ่เห็นจักหน่อเลย
โอ้ย สิได้กินบ่ล่ะเนี่ย
บ่เป็นไรก็บ่ปลูก
หน่อไม้ไรมีบ่
บ่
ไหน โอ้ยมีดอิ่มซิม
แต่เอาบ้านที่ม่วนผู้ใดบ่อึดบ่อยาก
เด้อ
เออ ให้กินช่วงเช้าข้างล่างอยู่
เด้อ
เออก็บอกไปเอาอยู่
อันนี้แม่นอนหนึ่งแม่นี่ดิ นี่แม่มันพ่นขึ้นมานี่แม่
โอ้ยมันจะเอามันที่หยัง
นี่แม่ เอาบ่เอาแต่
เออเออเอออันนี้เขาจะ
เอาเจ้าเจ้าไม่ให้เขากินตี ทางปั่นนี่ ฮะ
เขียนเห็นบ่สันก่อหลายขึ้นหยังเขาก็บ่ใครเอาดอกเว้ย
เด้อ โอ้ ไอ้ไซเอาเนี่ย ไปเอาไซบ่เนี่ย
บ้านนี้พ้นก็เลยว่านี่ม่วน
ไปขอบ้านป้าม่วนแต่
บ่บ่อยากแกบอกไปเอาเลย
ไปซะ
ทำไมคือบ้านบักจ้อมแหม
บ่ไป
ใส่มึงว่านอใด
เด้
เนี่ยว่าให้มันใหญ่ก่อน
เออ
ว่าเอา
ในแม่มึงได้มึงที่เกิดเหตุน่ะ
โอ้ยเขาเฮ็ดเบิดแล้วก่อไผ่อยู่ไหนบ่จื้อบ่ได้แล้ว
เด้อ ป้าอ้อย มาหาหน่อไม้ก็บ่ได้หน่อไม้
เอาคือบ่เบิ่งก่อหัน
ก็ได้
อันนี้
โอ้ย เมื่อก่อนนี่ก็สิมีว่าหน่อไม้ เป็นตะตกน้ำห่วยเท่าเนี่ย ไปว่า
นี่บ่
บ่ได้กินหน่อไม้แล้วสิตกห่วยก้อนแล้ว
ไม่
นอนหน่อยๆแม่ นี่อยู่
ไปค่ะ
นี่
นี่บ่เอาขนมน้อยๆห้าเดียว
มันนอนหน่อยๆนึง
เห็นไหม
มันนอนหน่อยๆสองนอ มีนอใหญ่นอหนึ่งนี่แม่
ทำไม มันทำยากสิ
ว่าท่านยาว โอ้ย
ไปเดี๋ยวว่ามีฉัน
สิตกห่วย โอ้ยอ้าย <laughs> เจ้าพาข่อยมันลำบาก
โอ้ ความลำบากเป็นเนี่ย น้องเบิ่งโทรศัพท์
มาเร็วเร็ว ไปหา ขอข้าเจ้าดีกว่า
ก็พอ
มาต่อก่อนนี่อะ
ไม่มีเลยเลยมันยาวเบิดอ่ะ
มีบ่ เอาเคลียร์เคลียร์แหม่บ่มีติ
ให้ที่ไปเอานอตำๆอ่ะ
เอานอนตำๆตัวมันแสบ มันเด้พ่นออกมาอยู่น่ะ เออ
เฮ้ย
นอนนั่งดิน
แข็งแข็งแข็ง
เจ้
นี่คือนอก็ดำดำ
โอ้พี่เดแม่ โอ้ตายตายตกห่วยเลย
มึงจะตกหวยเด้กูจะยังไม่ไปเอา
นี่เด้
สั่นโพดบ่เอาดอก
มันบ่สัน สันอยู่ติ
ลูก ลูกลูกบ่เอา เนี่ยซับได้อยุ่น แต่ว่าโกนคักวะ
ก็เจ้าทั้งไอ้ น่ะ ตุปูจังไหนแม่มันบ่ตะปูได้ไหมมันใหญ่อยู่นี่เห็นบ่ ไอ้แม่ นอนนั่งดินไหมแม่เอาบ่ไอ้สับ
เอาก็เอาตัว
ได้ ได้บ่นอนบอกไง
จับตกหวยนะอย่าไปเอาเถอะ เอานอนนี่ไปเผาสิฮะ
เออแม่นี่เผาหมกแม่เอาอีก เผาหมกได้ปะเนี่ย
เอ้ย
เออ เผาหมก เอายากออกซะ
เอายากกันเลย
เอาสับ สับตัว เออ นี่ได้เหรอ อืม
เอาเฮียอะไร ที่ไปข้างนั้นสิ